สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบมาตี้บ้านทุ่งเสี้ยวนะครับ มาตี้วัดศรีนวรัฐ หรือวัดทุ่งเสี้ยวเนาะ ตั้งอยู่ตี้บ้านทุ่งเสี้ยว ตำบลบ้านก๋าง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเจียงใหม่เนาะ ลุงจ๊าบก็จะพาท่านผู้ชมมาผ่อต้นตะเคียนนะครับ ซึ่งต้นตะเคียนนี่เปิ้นก็จะไว้บริเวณหน้าวัดนะครับ ครับ เนี่ยต้นตะเคียนครับ ต้นใหญ่เลยทีเดียวครับ มีแป้งเต็มเลยครับ แล้วก็มีผ้าคาดเนาะ สีแดง สีเหลือง สีเขียวครับ ครับ จะมาผ่อโจคผ่อลาภนะครับ อาจจะหันอย่างดีๆ ครับ ไม้ตะเคียนครับ ตี้จริงลุงจ๊าบก็บ่ฮู้ว่าไม้ตะเคียนเป๋นจาใดเนาะ แต่ตี้เปิ้นเอาไว้อี้ก็คงจะใจ้อะ ไม้ตะเคียน เข้า อันนี้สีดำทะมึนเลยครับ ครับ ตรงนี้ลุงจ๊าบบ่แน่ใจ๋ว่าจะเป๋นแม่ตะเคียนหรือเปล่าครับ ท่านก็สามารถมาขอพรได้เนาะครับ แต่งชุดงามนะครับ ชุดไทยครับ ครับ อยู่ใกล้ๆ กับตะเคียนนี่ หรือว่านางไม้ โอ้ มีเฮือด้วยครับ เฮือไม้ตะเคียนหรือเปล่า ถ้าจะแม่นเนาะ อันเปิ้นว่าไว้อะหยังเนาะ เดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะเข้าไปทางด้านในของวัดเนาะ กี้ได้ยินคนตี้ตังนอกตี้เปิ้นว่ามีไอ้ไข่อยู่ตังในวัดเลยครับ ครับ ถ้าท่านเข้ามาก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ มีแอลกอฮอล์ครับ หื้อล้างมือเนาะ ตรงนี้ครับ จุดคัดกรองครับ ครับ ก็จะมีจุดวัดอุณหภูมิอยู่ครับ เอาหน้าผากเขาจ้ำเนาะ ลุงจ๊าบก็ได้เดินเข้ามาทางด้านในศาลาเนี่ยนะครับ ก็จะมีคนดูแลอยู่นะครับ ครับ คนดูแลอยู่นอกเนี่ยครับ คนดูแลครับ ครับ ท่านก็สามารถมาซื้อธูปซื้อเทียนครับ ซื้อ ครับ ตี้ไปไหว้ไอ้ไข่ครับ เครื่องไหว้ไอ้ไข่นะครับ เปิ้นก็มีหื้อบูชานะครับ ครับ สามารถบูชาได้ตรงนี้ครับ ตอนนี้ลุงจ๊าบก็ออกมาจากศาลาละ มาอยู่ตรงบริเวณหน้าวิหารเนี่ยครับ หน้าวิหารของวัดศรีนวรัฐ หรือวัดทุ่งเสี้ยวครับ วัดเปิ้นก็งามครับ วิหารงามเลยครับ วัดศรีนวรัฐ หรือวัดทุ่งเสี้ยว ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ลุงจ๊าบว่าถ้าใก้วันตี้ 16 หรือว่าถ้าใก้กับวันตี้ 1 เนี่ย ประชาชนครับ ก็ถ้าจะมานักครับ ตี้ลุงจ๊าบมานี่ก็มันก็หลังวันตี้ 16 นะครับ ก็เลยบ่ค่อยมีคน ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าลุงจ๊าบจะไปไหน ถ้าท่านชอบก็กดติดตามเน้อ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาลุงจ๊าบเอาคลิปลง ท่านก็จะได้เห็นคลิปของลุงจ๊าบเนาะ ขอบคุณนักๆ หลายๆ ครับที่เข้ามาชมคลิปครับ ขอบคุณครับ